สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Anime Final Strike นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหา shard นะครับ ทุกวิธีในเกมนี้เลยนะทุกคน shard ในเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ระดับนะทุกคน เดี๋ยวผมไปดูให้ตรง EVO นะ ปึ๊บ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  นี่นะครับ shard เอ้ย 6 ระดับจะมี Common มี Rare มี Epic Legendary แล้วก็ Mythic แล้วก็ระดับ Secret นะครับ คือเวลา EVO เงี้ยมันก็จะใช้ตามระดับของตัวละครนะทุกคน คือถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะใช้1 Secret นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัว Mythic เนี้ยมันก็จะไม่ต้องใช้ของ Secret นะครับ ก็สามารถ EVO ได้เลยนะทุกคน แต่ถ้าจะ EVO อ่ะแนะนำนะ ให้ปั้น stat ให้มันเป็น SS ก่อนนะครับ มันจะได้แบบขึ้นไปสูงๆอ่ะ ขอให้แบบเป็น rank S ขึ้นทุกช่องนะครับ มันจะโอเคกว่านะทุกคน โอเค วิธีแรกนะครับที่สามารถหา shard ได้นะ ก็คือการที่เรามาซื้อใน shop อันนี้เลยนะครับ สามารถซื้อได้ตลอดนะครับ มันจะรีทุกๆ 2 ชั่วโมงนะ แต่เราก็สามารถมาซื้อได้นะครับ แล้วก็ซื้อแม่งให้หมดอ่ะเนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็วิธีต่อไปนะครับ คือการมาลง raid นะ raid อันนี้เราสามารถมาแลกของ Secret ได้นะครับ แล้วก็ของ Mythic นะ Secret ตอนนี้จะหาได้แค่ 2 อันนะครับ 2 อันนี้คือภายใน 1 อาทิตย์นะ น่าจะอันแต่นี้มันเขียนอยู่ว่า 4 วันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะรีทุกๆ 1 อาทิตย์นะ 1 อาทิตย์เราจะหาได้แค่ 2 อันนะครับ คือภายใน 4 วันเนี้ยจะไม่มีใครสามารถ EVO ตัว Secret ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหาได้เพียงแค่ 2 อันนะครับ raid นี้ก็แลกได้แค่อันเดียวเองนะ โอเค แล้วก็ วิธีต่อไปนะครับ วิธีต่อไปคือการลง challenge นะครับ challenge อันนี้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะ จะรีทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ คือว่าได้ของอะไรมันจะเขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ Common Shard 4 อัน แล้วก็ Legendary 2 อันนะครับ แล้วก็ Epic 2 อันนะ แล้วก็จะได้พวก Reroll ได้ gem นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ มันเป็น Daily Challenge นะครับ คือสามารถลงได้แค่วันละ 1 ครั้งนะครับ จะได้ shard คูณ 2 นะครับ คืออันนี้มันจะได้ Common 14 แล้วก็ Legend 2 Epic 2 Mythic 6 แล้วก็ Rare 10 นะครับ แล้วก็ได้ Reroll 10 แล้วก็ได้พวกเอาไว้ reroll ได้เพชร 500 นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นด่านทั่วไปนะครับ ด่านทั่วไปคือสามารถลงได้แค่ 1 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะครับ คือแม่งหา shard โคตรยากนะครับเกมนี้ แล้วก็วิธีต่อไปนะครับ คือวิธีการฟาร์มเลเวลนะทุกคน อีกอย่างหนึ่งใครที่เลเวลหายนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะทุกคน เกมเขาทำการปรับนะครับ คือเลเวลมันขึ้นง่ายเกินไปนะครับ เขาก็เลย ปรับให้เลเวลของทุกคนอ่ะมันลดลงนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือเราจะได้เลเวลตรงนี้ใหม่นะทุกคน เราจะได้ quest ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าก็เป็นข้อดีนะ สามารถหา shard ได้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ต่อไปนะทุกคน คือการมาลงก้าวห่างนะครับ อันนี้เลย ก้าวห่างอันนี้ก็ถ้าลงนะครับ เราก็สามารถมาแลกได้นะ อันนี้คือ secret อันที่2นะครับ ก็สามารถมาแลกได้ในนี้นะ แล้วก็แลก mythic ได้นะครับ แล้วอันนี้สามารถแลกได้ทุกอันเลยนะทุกคน อันนี้ลงไม่ยากนะครับ สามารถลงผ่านกันได้น่าจะทุกคนนะผมว่า แล้วก็สำหรับใครที่เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน สำหรับใครที่แบบว่ามี shard แล้วอยากแลกไปอีกระดับอะเนี่ยอย่างเช่น เรามี mythic 5 อันใช่ไหม แล้วเราอยากได้ legend สัก 3 อันอย่างเงี้ย แล้วก็กดที่ legend นะครับ สมมติเรามี mythic แล้วกดไปที่ mythic แล้วเราอยากได้อะไรเราก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วพอสมมติผมอยากได้ legend เราก็กดไปที่ legend นะ แล้วก็กดแลกได้เลย นี่ แล้วก็ได้ legend มาแล้วนะครับ แล้วสมมติเรามี legend เราอยากแลกไปเป็น mythic ก็สามารถแลกได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ 3 อันนะทุกคนเนี่ย เห็นปะมันจะขึ้นอยู่นะ แต่ก่อนที่เราจะแลก legend ไป mythic นะครับ เราต้องเขียนเลขตัวนี้ก่อนนะทุกคน คือมันก่อนถ้าสมมติ Epic มา Legend ต้องใช้ Epic 3 อัน ถ้า Legend ไป Mythic ต้องใช้ Legend 3 อันนะทุกคน คือให้เราเขียนเลข 3 ไปปุ๊บ แล้วเราก็กดที่ Mythic นะครับ แล้วเราก็สามารถแลกคืนได้นะ เราสามารถแลกไปแลกมาได้เลย โอเค ประมาณนี้ ก็วิธีก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็อันนี้นะ อันนี้จะเป็นพวกของ EVO นะครับ สามารถมาใช้ shard มาแลกได้ตรงนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของตัวลับนะครับ เรนโงคุ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของโรงเรียนเซียนพนันอะยูเมโกะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นนารุโตะนะครับโอคิโอล่า เอเนล แล้วก็ใครวะเนี่ยซาสึเกะ ทันจิโร่ อันนี้ใครก็ไม่รู้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ สามารถหา secret ได้แค่ 2 อันนะครับ ตอนนี้ เอ้ย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือการที่เราไป spin นะครับ นี่อยู่ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับ นี่เห็นปะโอเค ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไร หรืออยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย